สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่แยกลำสาลีกันนะครับไปเลย นี่ตรงถนนลาดพร้าวเลี้ยวเข้าถนนศรีนครินทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสถานีลำสาลีกันครับไป ข้างหน้าเราก็จะเป็นสถานีลำสาลีนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับถนนโล่งมากเลยครับ นี่คือจุดแยกลำสาลีนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็น รถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มนะครับนี่ก่อสร้างทางขึ้นอยู่ ซึ่งเชื่อมกับสถานี ลำสาลีนั่นเอง ถือว่ามีความคืบหน้าไปเยอะมากนะครับทั้ง รถไฟฟ้าทั้งสองสายนะครับ ทั้งสายสีเหลืองและก็สายสีส้มนะครับโน่น ทางลงอีกฝั่งของสายสีส้มนะครับ เราจะเห็นว่าการจราจรติดยาวเลยนะครับ เมื่อรถไฟฟ้าสายนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จประชาชนที่เดินทางไปถนนลาดพร้าว ที่ไม่มีรถก็ใช้รถไฟฟ้าสายสีนี้ได้นะครับ และนี่ เชื่อมกับรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มจากศูนย์วัฒนธรรมไป มีนบุรีนะครับ ซึ่งเราขึ้น รถไฟฟ้าตรงนี้เชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้เลย และฝั่งนี้ก็ไปถนนลาดพร้าวนะครับซึ่งจะไปสถานีบางกะปิหน้าเดอะมอลล์นั่นเอง คืบหน้าไปเยอะมากเลยนะครับ นี่คือทางขึ้นลงนะครับโน่นเห็นไหมครับ บันไดทางขึ้นลงลงปุ๊บมาเชื่อมกับรถไฟฟ้าใต้ดินตรงนี้เลยนะครับ โอ้โห นี่เลยปลายปีนี้นะครับจะได้เปิดใช้กันแล้วล่ะ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง และ รถไฟฟ้าสายสีส้มก็คงจะอีกปีหน้านู้นนั่นแหละ และตรงนี้ก็ไปทางนี้นะครับก็ไปหน้ารามนะครับ นั่นคือสะพานข้ามแยก ลำสาลีนั่นเอง ความคืบหน้าไปเยอะมากเลยนะครับ นี่ก็คือความคืบหน้าของสถานีตรงแยกลำสาลีนะครับของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับและก็จะมีรถไฟฟ้าสายสี ส้มด้วยนะครับซึ่งมาเชื่อมกันอยู่จุดนี้นั่นเอง และอนาคตนะครับก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลอีกเส้นหนึ่งนะครับที่มาเชื่อมกับสถานีลำสาลีนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย